สวัสดีค่ะเด็กๆพบกันอีกแล้วนะคะกับวิชาภาษาไทยของชั้นปถมศึกษาปีที่สและเรื่องที่เราจะเรียนกันวันนี้ก็คือเรื่องทบทวนคำควบกล้ำไม่แท้ค่ะเด็กๆพร้อมเรียนแล้วใช่ไหมคะถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มเรียนกันเลยค่ะคำควบกล้ำไม่แท้นะคะจะมีอยู่สองประเภทด้วยกันเรามาดูกันนะคะว่ามีประเภทอะไรบ้าง 1. คำควบกล้ำไม่แท้ที่มีพยัญชนะตัวหน้าเป็นจจานซโซ,ซสศาสาเสือพยัญชนะตัวหลังเป็นรอเรือให้ออกเสียงเฉพาะพยัญชนะตัวหน้าเท่านั้นนะคะเช่นเสศจอ่านว่าเสศ็จจริงอ่านว่าจริงปลาใสาอ่านว่าปลาใสาเด็กๆเห็นไหมคะเวลาเขียนคำอ่านเราจะไม่นํารอเรือมาเขียนนะคะ ต่อมานะคะเรามาดูตัวอย่างคําควบกล้ำไม่แท้ที่มีเพยียญชนะตัวหน้าเป็นจอจานสโซสสาราสเสือนะคะให้เด็กๆช่วยกันถ่ายภาพถ่ายคําและช่วยกันสะกดคำนะคะเรามาดูคําแรกกันเลยค่ะภาพนี้คือคําว่าอะไรเอย่ยเด็กผู้ชายกำลังทําอะไรอยู่นะภาพนี้คือคำว่าสงน้ำเรามาสะกดพร้อมกันนะคะส องอสงนอํานำไม้โทน้ำเด็กๆเ,เห็นไหมคะเวลาสะกดคำว่าสงเราจะไม่ใส่เสียงรอเรือนะคะเราจะใส่เป็นพยัญชนะต้นสอเสือสละอกและงองูสออกงอสงคำว่าสงเป็นสละโอกลดรูปนะคะต่อมาค่ะเด็กๆภาพนี้คือคำว่าอะไรเอย่ย ภาพนี้คือคำว่าสร้างถูกต้องค่ะเรามาสะกดพร้อมกันนะคะสอางอสางไม้โทรสร้างเด็กๆเ,เห็นไหมคะเราจะไม่ออกเสียงรอเรือนะเราจะออกเสียงพยัญชนะต้นสระตัวสะกดและมีวรรณยุกต์นะคะภาพต่อมาค่ะเด็กๆภาพนี้เด็กผู้หญิงกำลังร้องไห้เลยคือคำว่า เศร้าถูกต้องค่ะเด็กๆเรามาสะกดพร้อมกันนะคะสอเอาเสาไม้โทเเศร้าตัวอย่างคำต่อมาค่ะเด็กๆภาพนี้คือคำว่าอะไรเอย่ยภาพนี้คือคำว่าสะน้ำถูกต้องค่ะเรามาสะกดพร้อมกันนะคะสออะสะ นออมนำไม้โทน้ำสะน้ำเด็กๆคะอย่าลืมนะคะคำควบกลรำรมไม่แท้ประเภทที่หนึ่งเราจะไม่ออกเสียงรอเรือเราจะออกเสียงแค่พยัญชนะตัวหน้าเท่านั้นต่อมาคะ่ะเรามาดูตัวอย่างคำควบกลำไม่แท้ประเภทที่สองคือคำที่มีพยัญชนะ ตัวหน้าเป็นทอทหารพยัญชนะตัวหลังเป็นรอเรือให้ออกเสียงทอรอเป็นซอโซ่นะคะตัวอย่างคำนะคะเช่นคำว่าทรายอ่านว่าทรายซับอ่านว่าซับทราบอ่านว่าทราบเด็กๆอย่าลืมนะคะทอทหารรอเรือออกเสียงเป็นซอโซ่เรามาดูตัวอย่างคํากันเลยค่ะภาพนี้คือคําว่าอะไรเอย่ย ผู้ชายเสื้อสีเหลืองนิสัยไม่ดีเลยใช่ไหมคะเขากำลังทำอะไรอยู่คะเขากำลังแทรกแถวเรามาสะกดพร้อมกันเลยค่ะซอแอกอแทรกเด็กๆเ,เห็นไหมคะทอรอออกเสียงเป็นอโโ่ตัวอย่างต่อมาก,กันเลยค่ะเด็กๆภาพนี้คือคำว่าอะไรเอ่ยภาพนี้คือคำว่าทราย เรามาสะกดพร้อมกันนะคะซออายาซตัวอย่างต่อมาค่ะภาพนี้คือคำว่าอะไรเอย่ยภาพนี้คือคำว่าอินซีเรามาสะกดพร้อมกันนะคะอออีโนอินซออีซี ตัวอย่างต่อมาค่ะเด็กๆภาพนี้คือคำว่าอะไรเอย่ยภาพนี้คือคำว่าทรัพย์สิสนเก่งมากๆเลยค่ะเด็กๆเรามาสะกดพร้อมกันนะคะซออะบอรัพย์ออ,อีออนอสินเด็กๆคะคำว่ารัพย์นะคะเวลาสะกดคำเราจะต้องสะกดเป็นเสียงสระอะแต่เวลาเราเขียนจะต้องเป็นสระอะเปลี่ยนรูปเป็นไม้หันอากาศนะคะ ซัส์สินเด็กๆอย่าลืมนะคำควบกล้ำไม่แท้ประเภทที่สองคือทอทหารรอเรือออกเสียงเป็นซอโซนะคะวันนี้คุณครูก็มีแบบฝึกให้นักเรียนทำด้วยนะคะว่าความรู้ที่เราเรียนกันมาเมื่อกี้เด็กๆพอจะจำได้ใช่ไหมเอ่ยโดยให้นักเรียนโยงเส้นจับคู่คำควบกล้ำไม่แท้กับคำอ่านให้ถูกต้องนะคะคุณครูจะมีคำมาให้นักเรียนทั้งหมด8คํคำและให้นักเรียนลองจับคู่กับคำอ่าน เด็กๆพร้อมแล้วใช่ไหมคะถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มทําข้อที่1กันเลยค่ะคือคําว่าซุดโซมซุดโซมเราจะไปจับคู่กับหมายเลขไหนดีนะซุดโซมไปจับคู่กับหมายเลข5ถูกต้องค่ะเด็กๆซออุดอซุดซอโอมอโซมเก่งมากๆเลยค่ะต่อมาค่ะคำที่สองคำว่าทราบ เราจะไปจับคู่กับหมายเลขไหนดีคะคำว่าทราบเราจะไปจับคู่กับหมายเลข8ถูกต้องค่ะเด็กๆเ,เรามาสะกดพร้อมกันนะคะซออาบอทราบต่อมาค่ะเด็กๆข้อที่3คํคำว่าทรายเราจะไปจับคู่กับหมายเลขไหนดีนะติ๊กตอกติ๊กตอกจับคู่กับหมายเลข1 ถูกต้องค่ะ so ayo s ต่อมาค่ะเด็กๆข้อที่4คําว่าพุทธาเราจะไปจับคู่กับหมายเลขไหนดีนะไปจับคู่กับหมายเลข2ถูกต้องค่ะเรามาสะกดพร้อมกันนะคะ p อุ u, do puth so a า a i p u t a เก่งมากๆเลยค่ะต่อมาข้อที่5้ เชิงซาเราจะไปจับคู่กับคำไหนดีคะหมายเลขไหนดีเอ่ยจับคู่กับหมายเลขเจ็ดถูกต้องค่ะเด็กๆเรามาสะกดพร้อมกันนะคะชออะชะชอเองอเชิงซอเอาซาฉะเชิงเซาต่อมาข้อที่หกค่ะคำว่าต้นไซเราจะไปจับคู่กับหมายเลขไหนดีนะ จับคู่กับหมายเลข3ถูกต้องค่ะเรามาสะกดพร้อมกันนะคะตอ่อโอนนตนไม้โทต้นซอไอไซคำว่าต้นนะคะเป็นสระโอลดรูปนะคะเด็กๆอย่าลืมนะต่อมาข้อที่7จ็ดคำว่าซับจับคู่กับหมายเลขไหนดีคะข้อที่7จ็ดคำว่าซับจับคู่กับหมายเลข4ถูกต้องค่ะ สอ,อบอซับเด็กๆอย่าลืมนะคะคำว่าซับเป็นสระอะเปลี่ยนรูปเป็นไม้หานากาดและข้อที่8คํคำว่าแทรกจับคู่กับหมายเลข6ถูกต้องค่ะเรามาสะกดพร้อมกันนะคะสแอ,อกอแทรกเด็กๆคะทั้ง8ข้อนี้เด็กๆโยงเส้นจับคู่ถูกทุกคนใช่ไหมเอ่ยเก่งมากๆเลยไม่ยากใช่ไหมคะ วันนี้คุณครูก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้เด็กๆอย่าลืมทบทวนความรู้ด้วยนะคะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายสวัสดีค่ะ